วันนี้ขอนำเสนอการพัฒนาตนเองในการทำงาน ทำงานอย่างไรถึงจะได้เงินเดือนสูง งานนับได้ว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำ เพราะคนเรานั้นจำเป็นต้องดิ้นรนเพื่อการมีชีวิตรอดจากความหิวโหย ต้องมีกินมีใช้ และมีชีวิตอยู่บนโลกได้อย่างมีความหมาย แต่ความปรารถนาของทุกๆคนอาจมีไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะตั้งเป้าหมายของชีวิตไว้สูง จึงมักมีความทะเยอทะยาน มีความมุ่งมานะ พอจะได้มีกินมีใช้อย่างไม่อดอยาก และมีชีวิตที่ดี ดังนั้นทุกๆคนที่ทำงานก็ต้องการเงินและค่าตอบแทนในปริมาณมากๆ เพราะการมีเงินก็มีอำนาจในการซื้อความสะดวกสบายให้แก่ตนเองและครอบครัวได้ แต่ก็ใช่ว่าทุกๆคนที่ทำงานจะประสบความสำเร็จ เพราะรายได้ค่าจ้างเงินเดือนมักมีความสัมพันธ์กับระดับขั้นความสำคัญของงาน เช่น งานที่ต้องใช้ทักษะความสามารถขั้นสูง ก็ย่อมได้รับผลตอบแทนที่สูง แสดงให้เห็นว่าคนที่มีตำแหน่งงานสูงๆ มักมีรายได้มาก แต่ก็ต้องมีความรับผิดชอบสูงด้วยเช่นเดียวกัน ที่สำคัญ ตำแหน่งงานสูงๆ ก็มักมีเพียงไม่กี่ตำแหน่งในองค์กรเท่านั้น จึงทำให้เกิดการแข่งขัน คนที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งคุณสมบัติ วุฒิภาวะ ทักษะ และความสามารถที่สูงกว่า ก็ย่อมมีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆ ดังนั้น หากเราอยากประสบความสำเร็จในการทำงานเหมือนกับคนอื่นๆบ้าง ก็จะต้องพัฒนาการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ถึงจะเจริญก้าวหน้าในอาชีพได้ เทคนิคการพัฒนาตนเองในการทำงานอย่างไร ถึงจะได้เงินเดือนสูง และมีความเจริญก้าวหน้า มีเคล็ดลับดังนี้ หนึ่ง กล้าพูด กล้าที่จะนำเสนอไอเดีย อย่ายอมที่จะพูดข้อเสนอแนะ แนวคิด การปรับปรุง หรือการพัฒนางานแบบซ้ำๆ ซึ่งเราคิดว่ามีประโยชน์แก่ตนเอง คนอื่นและองค์กร เพราะว่าสักวันหนึ่ง คนอื่นๆ จะเห็นคุณค่าในไอเดียที่สร้างสรรค์ของเรา นอกจากนี้แล้ว ยังช่วยพัฒนาความคิด ช่วยสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ มีพัฒนาวิธีคิดที่ดีขึ้นเรื่อยๆ สามารถคิดวิเคราะห์ และคิดเชิงระบบได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สอง การเปิดใจ การเปิดใจจะช่วยทำให้เราได้รับแนวคิดใหม่ๆ ได้รับเทคนิคและวิธีการที่ดีกว่าจากคนอื่น การเปิดรับความคิดเห็นจะช่วยเปิดโลกทัศน์ทางความรู้ ความสามารถและทักษะที่แตกต่าง แต่มีประโยชน์มากกว่า ส่วนคนที่ปิดกั้นตนเองจะกลายเป็นกบในกะลาครอบ รู้จักเฉพาะสิ่งที่ตนเองรู้ ชอบทำสิ่งเดิมๆที่เคยทำ จึงไม่รู้ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นบ้าง เทคนิคการเปิดใจก็เหมือนทำตนเป็นน้ำครึ่งแก้ว ที่พร้อมจะเติมเต็มได้เสมอ ซึ่งหมายความว่าสามารถยอมรับไอเดียที่ดีกว่าจากคนอื่นๆ ซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่า แล้วนำมาประยุกต์ใช้กับสไตล์ของตนเองได้ สาม การโฟกัส การทำอะไรหลายๆอย่างโดยไม่มีความชัดเจน จะทำให้เราเสียประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนด้านเวลาและต้นทุนทางการเงิน ที่ลงทุนไปกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ โดยไม่รู้ว่าจะได้รับอะไรเป็นผลตอบแทน หรือนอกจากนี้แล้ว การทำอะไรที่ไม่โฟกัส ผลที่ได้รับมักจะไม่มีคุณภาพ สี่ มีทีมงานที่ดี การทำอะไรได้ด้วยตนเองนับเป็นสิ่งดี แต่จะดีมากกว่า ถ้าได้คนอื่นคอยช่วยเหลือ และการมีที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญ สามารถพึ่งพาอาศัยได้ จะทำให้ได้งานมีทั้งคุณภาพและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สามารถทำงานให้แล้วเสร็จได้ตามแผน นอกจากนี้ การมีทีมงานที่ดี ยังสามารถลดความเสี่ยง เพราะการทำงานเป็นทีมนั้น จะได้ไอเดียและได้แนวทางสำหรับการตัดสินใจที่หลากหลาย ช่วยเพิ่มโอกาสที่มีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้น เพราะการทำงานเป็นทีมนั้น มันมักเกิดขึ้นจากการรวมตัวของกลุ่มคนที่มีความรู้ และมีทักษะความสามารถที่แตกต่างกันออกไป จึงสามารถอุดช่องโหว่ในสิ่งที่ตนเองไม่รู้ การทำงานเป็นทีม ช่วยทำให้การเผชิญกับปัญหาทำได้ง่ายขึ้น และช่วยทำให้งานเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ห้า แบ่งปันความรู้ การพัฒนาการทำงานอย่างก้าวกระโดด มันมักเกิดขึ้นจากการแลกเปลี่ยนความรู้ ทักษะ ความสามารถ การแบ่งปันความรู้ จะสามารถสร้างความชำนาญในการทำงานได้อย่างรวดเร็วขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปกับการลองผิดลองถูก จึงสามารถล่นระยะเวลาหรือประหยัดเวลาในการเรียนรู้ด้วยตนเองได้ นอกจากนี้ยังมีประโยชน์สำหรับการพัฒนาและการฝึกการยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นๆ เพราะการแบ่งปันความรู้จะช่วยเปิดใจและเปิดทัศนคติในการรับรู้ความรู้ใหม่ๆ หก ต้องบริหารจัดการเป็น การลงมือทำงานโดยไม่มีแผน ไร้ซึ่งเป้าหมาย ไม่มีวิธีหรือขาดกลยุทธ์ในการทำงานที่ดี จะทำให้งานที่กำลังทำอยู่ไร้ซึ่งประสิทธิภาพและประสิทธิผล การวางแผนงานที่ดีจะทำให้รู้ว่างานใดจำเป็นต้องลงมือทำก่อน หลัง แล้วในแต่ละงานนั้นจะต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้าง และสิ่งสำคัญต้องรู้ว่าเป้าหมายของงานนั้นเมื่อลงมือจนสำเร็จแล้ว จะได้รับอะไรเป็นสิ่งตอบแทน เจ็ด เข้าใจงานที่ทำอย่างลึกซึ้ง การทำงานไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง แต่ทุกเรื่องที่ทำต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง มีความเข้าใจ รู้ลึก รู้จริง อินไซต์ของงานนั้นๆ มีวิธีการ มีเป้าหมาย มีขั้นตอนในการทำงาน และที่สำคัญต้องรู้ว่างานนั้นจะต้องใช้ความรู้ ทักษะความชำนาญใดบ้าง เพื่อทำให้งานประสบความสำเร็จได้ เข้าใจว่าสิ่งที่ตนเองไม่รู้นั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง สำหรับการทำงานให้ประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้าในอาชีพ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องรู้ตนเอง ต้องสามารถประเมินตนเองได้ว่ามีความรู้ใดที่ขาดหายไป และส่งผลทำให้งานของตนเองไม่ประสบความสำเร็จ และองค์ความรู้ใดบ้าง จะกลายเป็นองค์ประกอบแห่งความสำเร็จที่สำคัญอย่าคิดเอาเองว่ารู้แล้ว เพราะคนที่คิดว่าตัวเองนั้นรู้ดีอยู่แล้ว เก่งแล้ว มันจะกลายเป็นตัวปิดกั้นโอกาส และไม่สามารถพัฒนาตนเองได้อีก เก้า มีส่วนร่วมในทุกงานที่ตนเองเกี่ยวข้อง เพราะการคิดว่างานที่คนอื่นกำลังทำนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ตนเองต้องรับผิดชอบ จะทำให้ภาพรวมของการดำเนินงานไม่ประสบความสำเร็จ เมื่องานของคนอื่นติดขัด แต่เราต้องทำงานนั้นต่อจากคนอื่น ก็ไม่มีทางเป็นไปได้ ที่งานของเรานั้นจะประสบความสำเร็จได้เช่นกัน สิบ สนุกกับงานที่ทำ การทำงานบนพื้นฐานของการท้อแท้ เบื่อหน่าย ผลลัพธ์ของงานที่ได้นั้นจะไม่มีคุณภาพ และอาจจะทำให้หน้าที่ที่กำลังทำบกพร่อง การทำงานด้วยความกระตือรือร้น จะสามารถกระตุ้นตนเองได้ จะทำให้ผลงานที่ทำได้ เปี่ยมล้นด้วยคุณภาพและมีประสิทธิผล สิบเอ็ด คิดว่างานที่กำลังทำอยู่ เรามีความเป็นเจ้าของของกิจการนั้นๆ และเป็นการทำงานเพื่อการเรียนรู้ และผลประโยชน์ที่ได้รับจากการคิดว่า เราคือเจ้าของกิจการ มันจะช่วยทำให้งานดีขึ้น มีความละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้น มีขวัญกำลังใจและมีแรงบันดาลใจยิ่งขึ้น มันจะช่วยเป็นพลังกระตุ้น ให้เรามุ่งไปที่ผลลัพธ์ของงาน และการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ทำให้สำเร็จลุล่วงได้ ส่วนการทำงานเพื่อการเรียนรู้ นั่นคือการมุ่งไปที่ผลประโยชน์ที่ตนเองกำลังจะได้รับ มันจะช่วยสร้างความเพียรพยายามและความอดทน สิบสอง ทำงานเอาแบบชั้นหนึ่ง คนที่ได้รับรางวัลที่ดีที่สุดนั่นก็คือ ผู้ชนะจากการแข่งขัน การคิดเอาแบบชั้นหนึ่งนั้น มันคือความเป็นไปได้ หรือโอกาสที่จะได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จ และมีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน และมีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้น การทำงานจากแนวคิดเอาแบบชั้นหนึ่ง จะกลายเป็นคนที่มีความสามารถในการแข่งขัน เพราะสิ่งที่ดีที่สุดจะทำให้ต้นทุนทุกๆด้านมันลดลง สิบสาม จงพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง บนโลกปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คนที่ก้าวทันตามกระแสนิยมเท่านั้น ถึงจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตและอาชีพที่ทำ